Like this 모두 다 같이 좀 맞춰 것처럼 Bang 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 Fire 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 Bang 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 Fire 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 다 쿵짝마라 다 쿵짝마 다 쿵짝마라 다 쿵짝마 오늘 밤 쿵짝 모자 다 쿵짝마 오늘 밤 쿵짝 모자 Fire fire fire. Ready or not, you give it a one. Ready or not, yeah, we don't give a one. Let's go. 남자들은 위로 여자들은 길로 장과야 bang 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 Let's the best jump 남자들은 위로 여자들은 길로 장과야 bang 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 Let's the best jump. Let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  the best jump.
ต้น ต้น จะไปไหนอ่ะ พ่อบอกให้ตั้งใจเรียนนะ
นี่เราจะไปอย่ามายุ่งหาทางออกเนี่ย
ต้น ไม่ได้ ต้นจะไปไม่ได้
เอ้าแกเป็นบ้าเหรอฉันจะไปอย่ามายุ่ง
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไงล่ะ
อะไร
จะไม่ให้ยุ่งได้ยังไง ก็เราชอบต้นอ่ะ
หาอะไรนะเธอชอบเราเหรอ
ก็เราชอบต้น ชอบมาก ชอบมานานแล้วด้วย
นี่เธอเป็นบ้าเหรอเธอโง่หรือเปล่าเธอดูร่างกายฉันด้วยฉันเป็นกระเทยค่ะ
แล้วแต่ใครจะสนเราไม่สนหรอก เราชอบต้นก็แค่นั้นแหละ
อ้าวเธอเป็นบ้าเหรอฉันขี้เกียจฉันขี้เกียจ
สรุปจะขี้เกียจหรือต้น
อ้ แต่ยังมาขี้เดียดขี้เดียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะนักเรียน
เราอยากได้ต้นเป็นแฟน
ยานีเธอฟังฉันนะ ตลอดที่ผ่านมาน่ะ ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนมาโดยตลอด ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะโง่ขนาดนี้ ดูหน้าฉันด้วย หน้าฉันไม่ได้แมนขนาดนั้นค่ะ ฉันเป็นกระเทย
แต่เราชอบต้นนะ เราอยากได้ต้นเป็นแฟน
เฮ้ย ไป อย่ามายุ่งกับเราอีก ก็ยังว่าเป็นกระเทยเป็นกระเทยแหมโอ้ย
อีต้น อีกระเทยบ้า
เอาเดี๋ยวยานิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาต้นเกิดอะไรขึ้น แล้วจะไปไหนนี่
ผมไม่อยากกลับบ้าน
กลับทำไมเป็นอะไร มีอะไรไหนลองเล่าให้ครูฟังก่อนไหม
ผมไม่เข้าใจผมหรอก
เข้าใจสิต้น ครูรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาเยอะ ลองเปิดใจเล่าให้ครูฟังก่อน
อ๋อคือว่า พ่อผมไม่ให้เป็นผม พ่ออยากให้เป็นหมอ ผมไม่อยากเป็นหมอเลย ไม่ได้อยากแต่งตัวอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ ผมอยากเป็นนักร้อง อยากใส่ชุดสวยๆ ผมไม่อยากพูดคำว่าผมด้วยซ้ำ ผมเป็นกระเทยครับ
เป็นอะไรก็ดีหมดแหละต้น จะเป็นผู้หญิง จะเป็นผู้ชาย หรือจะเป็นกระเทย ขอแค่เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้ว กระเทยก็ไม่ใช่คนไม่ดี กระเทยก็น่ารักออก ต้นเองก็น่ารัก เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวต้นน่ะ ไปพักอยู่บ้านครูก่อน ให้อะไรมันดีขึ้นก่อน สบายใจแล้วต้นค่อยหาทางออกใหม่อีกทีหนึ่ง โอเคไหม ต้นไม่ต้องกังวล เดี๋ยวครูจะอยู่ข้างๆต้นเอง ไม่ต้องคิดมากนะต้น
ครูทำอะไรคอกับผม
เปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย มึงทำอะไรลูกกูฮะมึงทำอะไร
เปล่า
ทำอะไรลูกกู
พ่อ เปล่านะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ๋อ กูนึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ครูขี้แพ้นี่เอง มึงจำไว้เลยนะ มึงอย่ามายุ่งกับลูกกูอีกนะ ถ้ากูเห็นมึงแล้วก็ กูไม่เอามึงไว้แน่ ต้น มากลับบ้าน
ต้น โถ่เอ้ย
กลับบ้าน
ทำอะไรวะเนี่ย ก็แค่จะมีความรัก รักใครสักคน แพ้เหรอ คำก็แพ้ สองคำก็แพ้ จะสมหวังกับเขาบ้างไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้โหคุกขี่เอ้ย